สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้ทำถุงทอง Lucky Bag กัน ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ สีแดงกับสีเหลือง สีแดงตัด ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ สี่เส้น พับทบนะคะ แต่ว่าไม่ต้องครึ่งนะคะ เหลือไว้ประมาณสักหนึ่งนิ้วค่ะ แล้วเราก็ทำฐานสี่ ใช้ริบบิ้นฝั่งที่ยาวกว่าเข้าหาตัวเรานะคะ ทั้งสี่เส้นเลย เส้นแรกตั้งเส้นที่สองคล้องลงไป อย่าลืมดูปลายริบบิ้นนะคะ ฝั่งที่ยาวกว่าเข้าหาตัวเรา คล้องเป็นฐานสี่แบบนี้ จากนั้นทำฐานแปดนะคะ พับทะแยงขึ้นไปค่ะ เส้นสุดท้ายที่พับทะแยงนะคะ เราสอดเข้าห่วง เพื่อล็อกริบบิ้น จากนั้นหยิบขึ้นมาสี่เส้นค่ะ พาดทับกันไป หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นเส้นขวาสุดนะคะ เราปล่อยลง หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาแทน ขวาสุดปล่อยลงอีก หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาแทน ให้ครบเลยนะคะ เส้นด้านล่างสุดท้ายหยิบขึ้นมา ด้านบนสี่เส้น ตรงนี้มีริบบิ้นลอดห่วงมาสี่เส้นนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เราก็ปล่อยเส้นขวาลงไปก่อน เส้นนี้สอดเข้า ห่วงแรกออกห่วงแรก เส้นถัดมาค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วงสอง หนึ่ง สอง สาม เส้นสุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองแล้วออกห่วงสาม ได้ทรงนี้นะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านหลวมๆแบบนี้นะคะ เราจะสานลายขัด ขยับริบบิ้นลงมา หยิบมาหนึ่งเส้นก่อน เส้นตรงหน้าเรานี่แหละ ข้ามหนึ่งแล้วสอด เรียงมาเลยนะคะ ข้ามหนึ่งแล้วสอด ข้ามหนึ่งสอด เรียงไปเลย นี่เส้นสุดท้ายละ มันจะมีหลายเส้นหน่อยนะคะ เราใช้เส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ ข้ามแล้วสอดไป ไปส่งประมาณนี้เราดึงค่ะ ดึงยังไม่ต้องกระชับมากแล้วเราก็ใส่เหรียญเข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็ทีนี้ดึงให้กระชับเลยค่ะ ได้ส่งประมาณนี้แล้วนะคะ เริ่มเป็นถุงแล้ว ทีนี้เราจะทำ เริ่มทำเป็นช่วงบาร์ ช่วงบาร์ถุงแบบนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมดแปดเส้น เราจะทำทีละคู่นะคะ นี่แบ่งเป็นคู่แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มคู่แรกก่อน อันนี้หยิบลบไปก่อนนะคะ จะได้เห็นชัดๆ อันนี้ลบก่อน อ่ะเส้นนี้เส้นนี้เราสอดเข้าห่วงนี้นะคะ มันอยู่ตรงมุม ตรงมุม เราโค้งไปแบบนี้นะคะ สอดเข้าไป แล้วดึง ระวังริบบิ้นพับนะคะ ดึงแล้วมันจะเป็นทรงนี้ เส้นที่สองก็ตามไปนะคะ คู่ของมัน เราจะบิดขวาทีหนึ่งเพื่อให้มันประกบกันแบบนี้นะคะ พอบิดแล้วก็สอดตามเข้าไป นี่ ได้แล้วนะคะ ทีนี้ทำอีกสามมุม สอดเข้าไปก่อนนะคะ เส้นแรก คู่ของมันนะคะ บิดก่อน แล้วก็สอด นี่ดึงแน่นๆเลย ให้แบนเลยนะคะ อ่า มุมที่สาม เส้นแรกนำไปก่อน คู่ของมันนะคะ บิด เป็นรูปประมาณรูปกรวยเนี่ยค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป คู่สุดท้ายแล้ว สอดเข้าไปนะคะ ได้ทั้งหมด สี่มุม แล้วก็มีริบบิ้นเป็นคู่ๆกันอยู่แบบนี้นะคะ เส้นริบบิ้นจะเท่าๆกันเพราะว่าที่เราพับทบไม่ครึ่งอะนะคะ พอมาประกบกันปุ๊บมันจะเท่ากัน แต่ถ้าเราพับทบครึ่งเนี่ย ความยาวของริบบิ้นมันจะไม่เท่ากันนะคะ เราต้องมาตัดอีกที แต่อันนี้เราไม่ต้องตัด เราก็ทำปากถุงได้เลยนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งคู่ก่อน คู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะบิดแล้วสอดเข้าไปใต้นี้ ทะลุออกมุมนี้นะคะ หยิบขึ้นมาดึงนะคะ ดึงทั้งสองเส้น บิด หนึ่งครั้ง ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ กดไว้ก่อนนะคะ ที่เหลือเราพับโค้งลง สอดทั้งสองเส้นเข้าไปค่ะ มาโผล่ด้านนี้ ดึงค่ะ มุมที่หนึ่งแล้ว อ่า มุมที่สองทำวนมาเลยค่ะ ดึง บิด เป็นกรวยนะคะ กดไว้ก่อน พับลง สอด มุมที่สาม ดึง บิด พับโค้งลง แล้วสอด มุมสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะสอดเข้าข้างใต้นี้นะคะ บิดเหมือนเดิม สอดเข้าไปใต้นี้เลย แล้วมันจะทะลุ ออกมาตรงมุมเหมือนเดิม นะคะ ทุกมุมก็จะมีริบบิ้นโผล่มาแบบนี้ สี่มุมเลย จากนั้นเราก็จัด จัดตรง อันนี้มันจะเป็นปากถุงของเรานะคะ ริบบิ้นที่เหลือเราก็สอดเก็บ ตามแนวเข้าไปเลย จะได้แน่นหนาหน่อยนะคะ ได้แล้วถุง แล้วก็ ตัดริบบิ้นที่ มันเหลือออกมาตัดทิ้งนะคะ แล้วก็จัดตรงปากถุงนิดนึง อันนี้มันเล็กไปก็ขยับนะคะ พอได้แล้วทีนี้เราจะมาทำ ทำโบติด ตรงนี้กัน เราก็ตัดริบบิ้นสีเหลืองนะคะ ตัดยาวหกนิ้ว แล้วก็ แบ่งครึ่งริบบิ้นค่ะตามยาว แล้วทำโบกันก่อน ใช้ช้อนส้อม นะคะ พัน ให้เหลือปลายไว้แบบนี้นะคะ พันอ้อมส้อมไป พันโค้งลง แล้วก็สอดเข้าช่องกลางนะคะ สอดเข้าแล้วดึงขึ้นมา แล้วพันลง เริ่มได้เป็นทรงโบละ เราพันอ้อมเส้นนี้ค่ะ เส้นริม แล้วสอดเข้าหาตัวเอง ทีนี้ก็ขยับ ดึง ใช้นิ้วโป้งช่วยกดนะคะ ดึง ได้แล้วโบ ดึงออกมาเลยค่ะ ตัดปลาย ตัดปลาย ริบบิ้นอีกครึ่งเส้นนะคะ เราเอามาคล้องตรงคอถุงแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ปืนกาวยิง ติดลงไปเลยนะคะ แล้วก็พัน พอสุดริบบิ้นแล้วก็ยิงปืนกาวอีกทีหนึ่ง ติดไปจะได้แน่นหนา จากนั้นติดโบ ติดโบแล้วก็เลือกมุม มุมนี้ แล้วก็จะได้ปิดตรงรอยต่อตรงนี้นะคะ ยิงปืนกาวเข้าไปแล้วก็ติดโบทีนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code คิว อาร์ code นะคะ เราก็ปริ้นออกมา กว้างยาว สองจุดแปด เซนนะคะ ตัดออกมาก็จะได้ไซส์นี้แปะลงไปเลยเรียบร้อยแล้วค่ะ ถุงทอง Lucky Bag